เอานี่ปลาไหลเสร็จแล้วกินซะก่อนสิ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize Cooking ในช่วงทำอาหารตามรอยดาบพิฆาตอสูร และวันนี้ก็ถึงตาของเซนอิทซึปราณสายฟ้าคนเก่งของเราแล้วนะครับ เป็นที่รู้กันว่าหมอนี่ชอบของแพงแล้วก็ของหวาน โดยเฉพาะปลาไหลย่าง แต่จะให้ผมซื้อปลาไหลสำเร็จรูปมาอุ่นกินกับข้าวเนี่ย ก็คงจะดูธรรมดาแล้วก็แพงเกินไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ ผมก็จะขอดำเนินรอยตาม ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องอิซังายะโบตาคุริ โดยการเอาปลาไหลไปทำเป็นจิราชิซูชิ เพื่อให้เพิ่มปริมาณให้คนทานได้หลายคนขึ้น ถ้าหากว่าใครยังไม่ดูซีรีส์เรื่องนี้ ก็ทำตามผมได้เลยนะครับ เครื่องปรุงอาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่เวอร์ชันของผม รับรองว่าเครื่องปรุงจะหาได้ง่ายกว่าในเมืองไทยแน่นอนครับ เอาล่ะ และเพื่อให้เซนอิทซึรีบกลับไปสู้กับอสูร เรามารีบทำอาหารกันดีกว่าครับ สาหร่ายสำหรับโรยหน้า ปกติแล้วจะใช้สาหร่ายโนรินะครับ แต่ครั้งนี้ผมใช้สาหร่ายเกาหลี เอามาตัดให้เป็นเส้นบางๆ แล้วก็หาฝามาปิดไว้อย่าให้ลมเข้านะครับ ต่อมามาหุงข้าวกันเลยครับ โดยการหุงข้าวซูชิเนี่ยอย่าให้เละเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องปรุงน้ำส้มสายชูอีก ลดน้ำจากปกตินิดนึงก็ดีครับ ส่วนอันนี้คือใบชิโสะหรือใบโอบะ หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นนะครับ สรรพคุณทางยาสูงก็จริง แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงตามไปด้วย อีกทั้งบางคนอาจจะไม่ชินกับกลิ่นของมัน ถ้าหากว่าหาไม่ได้หรือว่าไม่ชอบ จะ skip ออกไปก่อนก็ได้นะครับ วิธีใช้ก็คือการม้วนให้เป็นปล้อง แล้วก็ซอยบางๆ หาฝาปิดไว้เช่นกันครับ เอาไว้ใช้โรยตอนหลัง แตงกวาญี่ปุ่น หั่นเป็นแว่นบางๆเอาไว้นะครับ โรยเกลือแล้วคลุกให้เข้ากัน แช่ทิ้งเอาไว้อย่างน้อย 15 นาทีครับ พอเสร็จแล้วก็เริ่มทำไข่ฝอยได้เลยครับ ผมใช้ไข่ไก่ 2 ฟอง แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อย คนให้เข้ากัน ใส่น้ำมันลงในกระทะเล็กน้อย ใช้กระดาษทำครัวเช็ดให้ทั่ว จากนั้นใช้ไฟกลาง เทไข่ลงไป แล้วควงกระทะให้ไข่ฟอร์มตัวเป็นรูปวงกลมนะครับ สำหรับไข่2ฟองเนี่ยผมแบ่งทำได้2แผ่นนะฮะ จากนั้นก็ม้วนแล้วก็ซอยเหมือนใบโอบะเลยครับ ใช้ไฟอ่อนถึงกลางอ่อนคั่วงาขาวนะครับ คั่วให้เริ่มมีกลิ่นหอม และสีเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองกับน้ำตาล ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็พักเอาไว้ จากนั้นก็มาทำน้ำปรุงรสข้าวซูชิเลยครับ ใช้น้ำส้มสายชู 4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง และเกลือป่นอีกครึ่งช้อนโต๊ะสำหรับข้าว 4 ทัพพีนะครับ ถ้าหากว่าคนไม่ละลายจะอุ่นในไมโครเวฟหน่อยก็ได้ครับ ข้าวที่หุงเอาไว้ก็สุกพอดี ผมจะซุยข้าวให้เนื้อสัมผัสเข้ากันทั้งหม้อ จากนั้นก็ตักออกมา 4 ทัพพีนะครับ แล้วก็คลุกกับเครื่องปรุงรสได้เลย ตอนที่คลุกอาจจะดูแฉะหน่อยนะฮะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวไปครับ พอน้ำปรุงรสซึมเข้าเม็ดข้าวแล้ว ก็จะดูแห้งขึ้นมาเอง แนะนำว่าควรจะหาพัดเอาไว้นะฮะ จะทำให้การซึมรสชาติกระจายได้ดีขึ้น พอเข้ากันแล้วก็เทงาขาวคั่วลงไปได้เลยครับ แล้วนี่ก็คือข้าวจิราชิของเรานะครับ ต่อมาคือพระเอกของวันนี้ปลาไหลอุนางินะครับ อันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปแล้ว วิธีอุ่นก็แค่ใส่ลงไปในกระทะเทฟลอน แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย แล้วก็เปิดไฟกลางถึงกลางอ่อนได้เลยครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว ก็คอยตักราดปลาแล้วก็พลิกชิ้นปลา ให้ซอสของปลาละลายลงไปอยู่ในน้ำรอให้น้ำเริ่มงวดเท่าเดิม ก็ใช้ได้แล้วครับ จากนั้นก็เอามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หลังจากผ่านไปเกิน 15 นาที ก็บีบน้ำออกจากแตงกวา แล้วก็จัดจานได้เลยครับ ตักข้าวจิราชิซูชิลงไปในถาด ผมจะทำให้เป็น layer ไม่หนาเกินไปนะครับ จากนั้นก็โรยไข่ลงไป ตามด้วยแตงกวา ใบชิโสะ เนื้อปลาไหล แล้วก็สาหร่ายหั่นฝอย เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ อุนางิจิราชิซูชิ หรือจิราชิซูชิหน้าปลาไหล โดยวิธีการนี้ปลาไหล 1 ชิ้นจะสามารถเสิร์ฟได้ 2 ที่ และถ้าหากเติมข้าวมากกว่านี้ 1 ถาดก็แบ่งกันกินได้ 2 คนเลยนะครับ สรุปแล้วปลาไหล 1 แพ็คก็จะกินได้ประมาณ 4 คน แถมยังได้สารอาหารครบถ้วนหลายอย่างใน 1 จานด้วย จุดเด่นของจิราชิซูชิเนี่ยก็คือ ต่อให้เก็บไว้ในตู้เย็นหลายๆชั่วโมง เอาออกมาวางคาเย็นสักแป๊บหนึ่งรสชาติก็จะยิ่งอร่อยกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเครื่องแต่ละอย่างจะเซ็ตตัวได้ที่พอดี แล้วก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมกว่าเดิม แต่ว่ากินสดๆใหม่ๆเลยก็จะได้ความอร่อยอีกแบบนะครับ และนี่ก็คืออาหารโปรดของเซนอิทซึปลาไหลย่าง ในเมนูจิราชิซูชิหน้าปลาไหล ความหวานหอมของเครื่องปรุงต่างๆแทบจะอดใจไม่ได้ กินเยอะๆนะ จะได้มีแรงไปสู้กับอสูรต่อ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมนูในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ Fourthernize ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ